สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปัน ราคาไม่แพงนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนื้อจัดมาก มวลสารมีหลากหลายครับ เนื้อหาดีนะครับ องค์นี้ ทรงพิมพ์เข้าตำราครับ เอามาแบ่งปันกันในราคาเบาๆ ให้เพื่อนๆได้นำไปศึกษาต่อยอดกันได้นะครับ พิจารณาตามรูปได้เลยครับ เนื้อหามวลสารทรงพิมพ์สวยงามครับ ค่อยๆพิจารณาดูครับ ถ้าสนใจยังไงทักมาสอบถามกันได้นะครับ องค์นี้ราคาไม่แพงครับ แบ่งปันราคาเบาๆ เนื้อหามวลสารสวยงามครับ เป็นพระเนื้อจัด พระมีการใช้มาบ้างนะครับ โดยรวมถือว่ายังสมบูรณ์มาก ถ้าเพื่อนๆท่านใดเป็นพวกที่ชอบเก็บพระสมเด็จเนื้อหาจัดๆ มวลสารสวยๆ องค์นี้ไม่ควรพลาดนะครับ มาแบ่งปันในราคาเบาๆพิจารณาตามรูปได้เลยนะครับมวลสารชัดเจนนะครับ ค่อยๆพิจารณาดู มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลย เนื้อหาน่าสนใจนะพระองค์นี้ ค่อยๆพิจารณานะครับ